ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับช่องพ่อลูกๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาล้างแค้นในวันนั้นครับที่ห้วยเวิร์น วันนั้นเราก็ได้ปลาช่อนไปสิบกว่าตัวปลาดุกหนึ่งตัวนะครับวันนี้เราจะมาลองเหยื่อ ตามที่ยูทูบเบอร์หลายท่านลองทำนะครับวันนี้เราก็มาลองเหยื่อปลาหมึกปลาหมึกแห้งนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนของนานาท่านอื่นใช้หรือเปล่านะครับเราใช้เป็นปลาหมึกแบบนี้นะครับ หั่นท่อนเล็กๆแล้วนะครับปลาหมึก ครั้งแรกในชีวิตกับการลองใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่เหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะครับวันนี้เรามาสามคนนะครับลืมแนะนำไปนี่ครับพานโพนครับ นี่ครับพานใหญ่ครับพานใหญ่ ปลาเปมครับปลาเปมรถจก ลองเดี๋ยวใส่เหยื่อเสร็จแล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ใส่มาจนถึงจะ ท้ายๆของอ่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเบ็ดไม่ขี่หลัง รู้สึกว่าจะมีรอยคนมาใส่ก่อนเราประมาณสองสามวันนี้ครับยังเห็นร่องรอยการใส่ แต่ไม่แน่ใจว่า จะได้ไหมหรือยังไงนะครับ เราก็ยังใส่ไปหากินหาอยาก ของใครของมัน มันใครมันมัน ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อีกคนนึง พานโพนพานโพนอยู่ใส่นอ น่าจะใส่ตามทุ่งนานะครับ ลักษณะไม้มันจะเป็นทุ่งนาลงมาหา เขื่อนเก็บน้ำตัวนี้นะครับ เขื่อนเก็บน้ำก็มันจะมีแต่หญ้าคลุมไปด้วยหญ้า นี่ก็ที่เห็นเป็นหญ้านี่เป็นน้ำหมดนะครับ ซึ่งไม่สามารถลงได้แล้วก็ปิง สำคัญคือปิงเยอะมาก ก็ใส่ไปเรื่อยก็จะใกล้จะหมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นข้าว เขาเรียกว่า ข้าวนะข้าวก่ำน่าจะใช่นะครับเป็นออกรวงสีดำๆนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นผลผลิตเร็วมากนะครับ น่าจะเรียกว่าข้าวก่ำนะครับเนาะสีดำๆนะครับ ผ่านโพนไปไซนอกเดินมาแล้วครับ แล้วก็ยังเหลือเบ็ดอีกเยอะอยู่นะครับ ติดตามรุ่นต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้พานโพนก็ใส่มาถึงนี่แล้วนะครับ พอข้าวเหลืองข้าวเขียว ก็จะมีเสียงนกเขาขันละงมนะครับนี่ครับตามชายขอบป่า บางตัวก็บอกว่าข้าวกูข้าวกูทั้งๆที่ไม่ได้ปลูกเอง ข้าวของชาวนาแต่ก็มาจับจองไว้แล้วนะครับ ข้าวกูข้าวกูข้าวกู อีกประมาณ เดือนหน้า เดี๋ยวผมก็จะออกต่อนกเขาเหมือนกันนะครับ เป็นเกมกีฬาพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ ต่อแบบ เอาเป็นเอาตายหรือเอา ชีวิตของเขาอย่างเดียวนะครับบางตัวผู้แพ้ ก็ย่อมไม่ต้อง ตายเสมอไปนะครับบางตัวผมก็ปล่อย บางตัวผมก็เก็บมาเลี้ยงบางตัวก็ให้เพื่อนฝูงไป บางตัวก็แจกญาติมิตรสนิทหาสหายอะไรไปเรื่อยนะครับตามภาษาคนรักการต่อนกเขานะครับ ที่เห็นยืนอยู่หลายๆคนนี่ไม่ใช่คนนะครับหุ่นไล่กานะครับ พวกผมมากันสามคนนะครับ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆตาก็อย่าวิ่งนะครับ นี่นะครับสำหรับยามเบ็ดรอบแรกของเรานะครับ ก็ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับสำหรับเหยื่อปลาหมึกนะครับ ก็สี ยามกันไปเรื่อยๆนะครับ ของเรา ปลาหมึกนะครับใส่ติดดินนะครับ ก็ยังไม่เห็นตัวปลา ยังไม่มีนะครับ จิ๊บจิ๊บ ทีมงานก็เดินไปก่อนแล้วนะครับ ตัวปลาไม่เห็นไม่มี มีคันเบ็ดที่ดึงไปอยู่สองคัน แต่ก็ไม่เห็นตัวปลา ยามไปเรื่อยจนถึงประมาณสามสี่ทุ่มนะครับเราก็จะเก็บเบ็ดกลับ เดี๋ยวประมาณอีกสักสามทุ่ม เราจะมายามใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมด หมดเบ็ดของเราเบ็ด เบ็ดไม่ใช่ใส่น้อยๆนะครับ ร้อยกว่าคันนะครับพี่น้องเอ้ย ร้อยกว่าคัน แต่ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เราจะพยายามกันต่อไปสำหรับเหยื่อปลาหมึก <laughs> พยายามไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ
เคลื่อนที่ช้า
สิ่งที่เราทำได้นะครับ เก็บเล็กผสมน้อย นะครับความพยายามที่ไหนความสำเร็จที่นั่นครับตอนนี้ เกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้วครับนี่มาแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่เนี่ย นี่ของตาย เราก็กลับมาถึงรถแล้วนะครับ เหนื่อยหอบ ผลประกอบการรอบแรกนะครับนี่ เหยื่อปลาหมึกโอ้ย <laughs> ประมาณสองกิโลนะครับ เหยื่อปลาหมึกแต่เรามาใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับไม่ได้มาใส่เบ็ดหอย แต่ว่าผลประกอบการของเรานะครับหน่วยเคลื่อนที่ช้าแล้วก็เก็บให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ต้มแล้วก็เอามาย่าง ให้อร่อยอร่อยกันนะครับแล้วก็ได้หมากบัวมา เขาเรียกหมากบัวป่ะ
อืม
หมากบัว มาหนึ่ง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 อันนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ปลาหมึกแบบนี้หรือเปล่าครับถ้าท่านไหนมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ ปลาหมึกแบบนี้นะครับ หรือว่ามันไม่ถึกสโลกกับปลาช่อน หรือว่าเป็นเพราะว่าแถวบ้านเรามันไม่กินปลาช่อนมันปลาช่อนมันไม่กินปลาหมึกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ยังไม่ยอมแพ้นะครับเราอีกประมาณสองชั่วโมงเราจะทิ้งไว้ให้นานกว่าเดิมนะครับเราจะมายามอีกรอบหนึ่งเด้อ นะครับ นี่ครับ มาครับอีกหนึ่งนี่สองกำ
โอ้โห
เฮ้ย มีแต่มาหอยล้วนๆนะครับ
รอดตายแล้วกู
นะครับฝากไว้ก่อนครับรอติดตามอีกรอบนึงนะครับ
รอดตายแล้ว
แล้วเราจะมากู้กันใหม่อีกรอบหนึ่งยามอีกรอบหนึ่งเราจะเก็บเบ็ดกลับเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานกันนะครับ โอเคครับ รอติดตามต่อไปครับ หลัง จากที่เรา นั่งพักดื่มพักอะไรมาตอนนี้ก็จะเดินซีหน่อยนะครับ มาแล้วครับพี่น้องยอมยามรอบสุดท้ายนะครับ อยากยามเป็นยอมแล้วนะครับ คิดเอาแล้วกัน อันนี้ คือหมูให้คน ปลาปลาโอ้นี่นี่ปลาหนึ่ง ไม่บอกปลาเลย
คืออะไรวะ
ปลาปลาได้นี่ บอ นี่ครับโอ้โหเหยื่อปลาหมึกของเรานะครับ นึกว่าไม่สิได้อือกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
จนหอดเกือบเที่ยงคืน กระดอกกระเดี่ยพูดเด้อ
มันกินจริงๆนะนี่
มันกินอยู่ครับพี่น้อง กินอีหลี
หมึกแห้ง
ปลาคอตัวเป็นๆอืม เฮ้ยโหดแล้วโหดแล้วเผื่อจะได้กินปลาคอ
มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
คือไม่ได้กินหมดก้างผมเบ้ยเอาหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
ใส่ครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม มันกินเลิกเลย นี่คือกินเหรอหัวกินอย่างนี้แม่นบอกซาคาเจ้าว่าใน ยูทูบ นะ
อืม
คุณน่ะ คุณน่ะ โอ้กินเลิกอีหลี โอ้จบเกม ตัดรถ อืมตัดถ้าจำเป็นต้องตัดนะครับมันกินลึกอีหลีครับ อืม ไปแต้มแรก ติดตามชมกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นช่วงเป็นช่วงดู ว่าได้ขนาดไหน กู้ทีเดียวครับกลับว่าเป็นมันสีลงเลย อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ติดตามต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆหลังถัดมาครับหลังจากนี้ไป
ครับปลา
มาชมหลังที่
ปลาอะไร
จากหลังที่เท่าไหร่นะครับ เห็นแต่ว่า ดึงเข้าไปในป่านะครับ อือ
อืมมีมีเด้งครับมีเด้งครับ
อือ อือ มีตัวระวังปิงเด้อ โอ้ตัวที่สองของเราครับจะเป็นปลาอะไรนะครับ
มีเด้งครับมีลุ้น
นี่อยู่วะปลาคออยู่วะปลาอะไร
อะไรปลาหมอบ่
จะปลาอะไรหากดึงแห้งตืบเลย จนดังอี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 
ไอช่อนครับ
โอ้โหปลาช่อนครับปลาช่อน ไซส์ไซส์รู้สึกว่าไม่ปานใด
เสร็จ เดียว ใส่หำ
ใส่เลยเฮ้ยซ้ายมือข้างหลังนะ ครับ การดื่ม
โอ้โห
เครื่องดื่มทำให้
นี่มัน
สี่ซ้ายสี่ขวานะครับ
ใส่หำคนถ่ายแล้วครับเนี่ย
โอ้ยว่าไป
ใส่หำ
อ่ะ โอ้ยนั่งนั่ง นั่งคุยกันท้ายรถจนลืมเก็บเบ็ดนะครับคิดว่ามันจะไม่มีกินไม่มีตัวมากินนะครับ
โอ้ ได้การเลยครับ
โอ้ยน้อยโพด เอาครับติดตามตัวไปครับเก็บใส่กระชัง ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องเอ้ย กินทีนึงมันลึกนะครับต้องต้องเสียยอมเสียสละหมากเบ็ดนะครับ
เออเออกัดจาน
กัดขาดอย่างเดียวครับ ติดตามต่อไปครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกลับมาก็คงได้เห็นหอยเชอรี่เต็มกระชังนะครับ <laughs> ครับหลังหลังจากเรา ยามรอบสุดท้ายเสร็จนะครับก็เป็นเวลาเกือบ เที่ยงคืนนะครับรอบแรกเรา ไปยามช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มเราก็จะได้มา นี่ครับสิ่งที่เราได้มาครับ รอบแรกนะครับประมาณหอยเชอรี่ประมาณสองกิโลนะครับ ทีนี้ เราคิดว่าต้องใช้เวลา เพื่อให้ว่าปลามีเวลากินเหยื่อนะครับเราก็ไป ยามอีกทีนึง ก็ เกือบเกือบห้าทุ่มนะครับแล้วก็นั่งคุยกันไปอยู่ท้ายรถนี่ครับจนเกือบห้าทุ่มพอดี ฝนไม่ตกพอดีครับแต่ทั้งที่จริงวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ เราก็เลยมีเวลาช่วงเย็น ช่วงเย็น ห้าทุ่มนะครับห้าทุ่ม ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับไปยามเบ็ดนะครับ ก็รอบที่สองก็ได้หอยเชอรี่มาจำนวนหนึ่งครับ ประมาณโลครึ่งนะครับ นะครับ ปลาที่กินนะครับ <laughs> สามตัว กินอยู่นะครับปลาหมึกแต่ว่ามันเป็น ต้องเข้าใจว่ามันเป็นปลาพันธุ์ล่าเหยื่อครับเนาะ เราต้องถ้าใช้เหยื่อสดจะดีกว่านะครับเพราะว่า มันจะมีโอกาสล่าเหยื่อได้มากกว่าอันนี้เราใช้เหยื่อปลาหมึกเนาะมัน มันไม่มีแรงจูงใจให้ปลาที่ว่าจะล่านะครับ คันเบ็ดนะครับ ไม่ธรรมดานะคันเบ็ดนะครับ หนึ่งกองนะครับ
พักคอย
ตรงนู้นอีกหนึ่งกองนะครับร้อยกว่าคันนะครับมันครับสิ่งที่ได้มานะครับ
ประคอยุคลุงตู่ครับ
มันอาจจะใช้ ใช้เหยื่อปลาหมึกสดเนี่ยได้เป็นบางพื้นที่นะครับแต่สำหรับหมายที่ว่ามีปลาปลาช่อนน้อยๆเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วครับพรุ่งนี้เราต้องทำงานต่อนะครับครับผมสวัสดีครับผม